ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาว่าด้วยเรื่องไอเทมอะไรที่กินแล้วผิวกระจ่างใสขึ้นเนียนขึ้นแบบปลอดภัยนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าในช่วง สอง สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยออนรีวิวอาหารเสริมหรือว่าวิตามินเนี่ยน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆนะคะ เพราะออนรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนนะคะ และถ้าออนไม่มั่นใจในคุณภาพความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ออนก็ไม่อยากที่จะลองเอง เพราะทุกอย่างเนี่ยเราต้องกินเข้าไปมันอยู่ในร่างกายเรา และออนก็จะไม่กล้าที่จะแนะนำรีวิวบอกต่อคนอื่นๆแน่นอนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคำถามนะคะ ถามกันเข้ามาว่าออนมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือว่าวิตามินเนี่ยที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสผิวเรียบเนียนสีผิวเสมอกันแนะนำไหม โดยออนต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะออนได้ลองทานวิตามินนะคะของแบรนด์แบรนด์หนึ่งซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งแบรนด์ที่ออนลองนะคะก็คือแบรนด์ Auswelllife แบรนด์ดังจากออสเตรเลียนั่นเองค่ะ พูดเลยว่าทุกคนเนี่ยต้องคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อกันอย่างแน่นอน โดยตัวผลิตภัณฑ์ที่ออนได้ลองแล้วก็ติดใจนะคะ ก็คือ Cranberry Extract Mix Vitamin C นั่นเองค่ะต้องแอบเท้าความก่อนเลยนะคะ ว่าออนเนี่ยรู้จักแบรนด์ Auswelllife นะคะ ตั้งแต่เมื่อประมาณ สิบห้า ปีก่อนสมัยที่เรียน high school อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเวลาที่แบบปิดเทอมหรือว่าจะบินกลับไทยเนี่ย ทุกคนที่รู้จักก็คือจะต้องฝากซื้อวิตามินจาก Auswelllife จริงๆอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ดัง เขาเป็นแบรนด์ที่แบบมีชื่อเสียงนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นจุดที่ทำให้ออนกล้าที่จะลองทาน ลองกินแล้วก็รีวิวบอกต่อนั่นเองค่ะมาพูดถึงจุดเด่นของกระปุกนี้หรือว่า Cranberry Mix Vitamin C กันบ้างค่ะ ตัวกระปุกนี้นะคะ เขาเป็นวิตามินสกัดจากผล Cranberry ห้าหมื่น มิลลิกรัมเลยนะคะ แถมเขายังมีวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ที่เป็นสูตรลับสูตรเฉพาะของทาง Auswelllife ด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยด้วยความที่มีส่วนผสมจาก Cranberry และวิตามินซีเข้มข้นขนาดนี้นะคะ เขาจึงมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นมากนะคะ และสูงกว่าตระกูลเบอร์รี่ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวของเรา ช่วยให้ผิวของเราเรียบเนียนขึ้น แข็งแรงขึ้นแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งทางแบรนด์นะคะเขาการันตีเลยนะคะว่ากระปุกนี้เนี่ยกินแล้วดีกว่าการกินวิตามินซีหรือว่ากินกลูต้าแน่นอนค่ะ กระปุกนี้นะคะก็กินง่ายๆไม่วุ่นวายเลยนะคะ เพราะว่ากินเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารนั่นเองค่ะ โดยออนเนี่ยจะเลือกกินหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้านะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ากระปุกนี้นะคะ เราสามารถกินได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการสะสมหรือว่าตกค้างในร่างกายนะคะ เพราะว่า Auswelllife เนี่ยผลิตในโรงงานยาอันดับหนึ่งของออสเตรเลียเลยนะคะ แล้วก็มีเลข ที จี เอ ใบทะเบียนยารวมถึงอย.ไทยแล้วก็อย.ออสเตรเลียรับรองค่ะ บอกเลยว่าปลอดภัยมั่นใจหายห่วงค่ะ หลังจากกินกระปุกนี้มาครบหนึ่งเดือนนะคะ ควบคู่กับการดูแลผิวในส่วนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำเปล่าให้เยอะนะคะ รวมถึงการทาครีมบำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอเนี่ย สิ่งที่ออนรู้สึกได้ในสองอาทิตย์แรกนะคะ ก็คือผิวออนเนี่ยมันมีความนุ่มขึ้นลื่นขึ้นนะคะ จากที่เคยแบบว่าผิวแห้งสากเพราะว่าเคยแพ้ครีมตัวหนึ่งมาก่อนเนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนค่อยๆแบบหายไปไอ้พวกสากๆขุยๆอ่ะมันหายไปเลยนะคะ แล้วก็ตรงผิวเนี่ยเวลาจับไปมันจะแบบลื่นๆนุ่มๆนะคะ แล้วตอนนี้พอครบประมาณสี่อาทิตย์นะคะ สิ่งที่รู้สึกได้เวลาที่แบบใส่เสื้อที่แบบเปิดหลังหรือโชว์แขนโชว์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆอ่ะออนรู้สึกว่าผิวมันมีความแบบว่ากระจ่างใสดูผ่องขึ้นอ่ะแล้วสีผิวอ่ะมันมีความแบบว่าเรียบเนียนเสมอกันนะคะทำให้เวลาเราใส่เสื้อผ้าพวกเนี้ยมันดูสวยมันดูแบบเออมันใช่อ่ะเกือบจะลืมบอกนะคะว่าทางแบรนด์เนี่ยเขากระซิบมาบอกนะคะว่าจริงๆตัวนี้นะคะถ้าทานต่อเนื่องนะคะเขายังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะเรื่องหวัดนะคะแล้วก็เรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยใครที่มองหาแบบว่าวิตามินน่ะที่ไม่ใช่แค่เป็นแบบอาหารเสริมแต่ว่าบำรุงร่างกายในระยะยาวแล้วก็ปลอดภัยนะคะอยากแนะนำ Auswelllife กระปุกนี้เลยค่ะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ